พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพระเครื่องเมืองสยามโดยสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยครับ เรากลับมาพบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับกับ1ชั่วโมงที่ผมจะพาคุณผู้ชม ไปพบเจอกับผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการยอมรับจากสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยครับ ซึ่งผมจะเป็นตัวแทนของคุณผู้ชมครับในการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจต่างๆ ในเรื่องราวของพระเครื่องพระบูชาไทย เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมนั้นได้นำสาระความรู้ไปปรับใช้ในการนิยมสะสมพระเครื่องพระบูชาไทยของคุณผู้ชมนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องนะครับกับเรื่องราวของพระอริยสงฆ์นะครับอรหันต์7แผ่นดินหลวงปู่ศรีฉันทสิริ อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาท่าบุญนาคครับซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันที่มณฑปนะครับที่เป็นที่ประดิษฐานสรีระสังขารของหลวงปู่ศรีซึ่งไม่เน่าเปื่อยนะครับโดยผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้เป็นมัคคทายกของที่นี่ครับขอเชิญพบกับคุณลุงเจริญครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณลุงครับเห็นคุณลุงบอกว่าจริงๆต้องพูดว่ามัคคนายกถูกไหม
ครับต้องเรียกว่ามัคคทายก
ครับ คือจริงๆเนี่ยเราจะพูดกันติดปากว่ามัคคทายก
ครับ
ครับแต่มัคคนายกนี่คือยังไงฮะ
ครับ ก็นี่แหละจะเป็นผู้จัดการทำเวลาทำบุญทุนทานใช่ไหมครับจะก็ราธนาศีลราธนาธรรมราธนาทุกอย่างคือถวายของทุกอย่างก็จะต้องใช้มัคคนายกครับ
อ๋อ ครับผม ครับผมคือผ่านการอบรมมาแล้ว
ตอนนี้เขาเปลี่ยน ครับ
ครับต้องพูดว่ามัคคนายก
มัคคนายก
ครับแล้วก็ดูแลจัดการเรื่องต่างๆประสานงานต่างๆในวัดด้วย
ครับ ครับดูแลของในวัดของทรัพย์สินของมรดกของวัดด้วยนะครับ
ครับ ครับผมคุณลุงครับผมขอย้อนกลับไปตั้งแต่คุณลุงยังไม่ได้เป็นมัคคนายกเลยนะคืออยู่ที่วัดนี้ใกล้ชิดที่วัดนี้มากี่ปีแล้ว
ครับ ครับ ก็ตั้งแต่ อายุ30นะครับ
ครับผมอ๋อก็เริ่มเข้ามาดูแล
30 กว่าๆผมก็เริ่มเข้ามา
ครับ
ครับ
ตอนนั้นเข้ามาคือเข้ามาในลักษณะไหนฮะเป็นหมายว่าเป็นลูกศิษย์หรือว่าเป็นยังไงฮะ
ผมก็ บ้านผมอยู่ใกล้วัดนะครับก็คือเข้ามาดูช่วยดูแลตอนนี้เขาก็แต่งตั้งมา
อ๋อ ครับ ครับก็เป็นลูกหลานของคนที่นี่มาดูแลที่นี่
แต่งตั้ง ครับ ครับ ครับครับ
ครับเป็นคนเก่าแก่ของที่วัดว่างั้นเถอะ
ของวัด ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นคุณลุงก็ต้องทันหลวงปู่ศรี
ทันครับ
ครับผมแล้วก็ได้ข่าวว่าคุณลุงทันหลวงปู่ที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศรีด้วยถูกไหมฮะ
ครับ
ที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้
ครับ
นะครับท่านชื่อหลวงพ่ออะไรฮะ
หลวงปู่จันทร์ครับ
หลวงปู่จันทร์
ครับ
ครับปัจจุบันนี้หลวงปู่จันทร์อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ก็เรา
โดยประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
โดยประมาณสัก70 80 80ครับผมก็
70-80 ครับผม ครับ
แต่ผมก็10จะ70อยู่แล้วอีกปีเดียวก็ 70ครับ
ครับผม ครับก็คือหลวงปู่จันทร์เนี่ยเป็นพระภิกษุ
ครับ
ที่มีอายุมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้
ครับ
แล้วก็สืบทอดวิชาจากหลวงปู่ศรีองค์สุดท้ายถูกไหมฮะ
ครับครับ
ครับผมถ้างั้นผมขอย้อนกลับไป
ก่อน ครับ
นะครับตอนที่คุณลุงก็คืออยู่ อยู่ดูแลนะไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ศรีก็ดีหลวงปู่จันทร์ก็ดี
ครับ ครับ
คือตอนนั้นหลวงปู่ศรีท่านเป็นยังไงบ้างฮะ
ตอนนั้นแกก็คือว่าพูดง่ายๆว่าคนแก่อายุหลายแล้วนะครับ
คือลักษณะนิสัยใจคอท่านเป็นไง ครับผม
คือก็ว่าแกก็จะหงุดหงิดหน่อย
ครับ
เวลา พวก ศิษยานุศิษย์มา
อืมครับผม
แกก็จะเป่าหัว
ครับ
คือว่าแกก็เคี้ยวหมากด้วย บางทีก็
อันนี้เป็นนิสัยประจำท่านชอบเคี้ยวหมาก
นิสัยประจำของหลวงปู่ศรีนะครับ
ครับผม
คือว่าบางคนเนี่ยท่านก็พ่นไปก็บางทีก็น้ำหมากก็เต็มหัวไปเลยเพราะยังไงล่ะแกก็อายุมากแล้ว
ครับผม ครับ ครับครับ
ก็
คืออาจจะควบคุมแล้วก็พ่นไป
ใครมา ควบคุมไปก็นั่นนะครับ
ครับผมอ๋อแต่คนได้ไปเยอะๆเนี่ยดีนะ
ครับ
<laughs> ชอบแหละ
ชอบ
นะฮะคนที่ได้พ่นก็ชอบเลย
ครับยิ่งน้ำหมากลงหัวเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นครับ
ยิ่งดีเหมือนรับน้ำมนต์นะคุณผู้ชมยิ่งเยอะยิ่งดี
มารับน้ำมนต์นะ ครับ
นะครับอ๋อ
ก็จะเริ่มดังมา
ครับ
เรื่อยๆ
ส่วนใหญ่ก็จะเท่าที่พูดคุยมาตลอดเวลาที่มาทำรายการที่เนี่ยคือส่วนใหญ่จะดังเรื่องเกี่ยวกับชานหมากของท่านนะ
ครับตอนแรกก็ดังชานหมากเนี่ยครับ
เพราะว่าท่านจะเคี้ยวหมาก ครับผม
ดังมากๆเลย
ครับ
คือว่า
ครับ คือว่ายังไงฮะ
ตอนว่าพอดังมาสักหน่อยคือว่าแกก็จะสร้างโบสถ์ไง
ครับผม
จะสร้างโบสถ์ให้วัดนี้
ครับเหมือนให้มีถาวรวัตถุ
คือว่า ครับวัตถุถาวรก็คือโบสถ์
ครับ ครับ
แกก็เลยจัดทำ เป็นเหรียญ
ครับ
ก็รูปหล่อ สองสามอย่างสามสี่อย่างเนี่ยนะ
ครับในวาระนั้นที่จะสร้างขึ้นมา
ในเวลาอันนั้นที่ว่าจะสร้างโบสถ์
ครับผมครับ
เท่านั้นนะ แล้วก็ แกก็เริ่มดังขึ้นมาเยอะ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 จนกระทั่ง
ครับก็มีคนเอาไปใช้แล้วเกิดพุทธคุณเกิดปาฏิหาริย์
ครับ เกิดนั่นแหละเกิดปาฏิหาริย์มั่งอะไรมั่ง
ครับ
แล้วแต่ที่คนเราจะไปใช้ พวกนิยมพระวัตถุมงคลทั้งหลายก็จะมากันเยอะแยะเลย
ครับผม
ตอนนั้นก็มันก็ไม่เท่าไหร่นี่ คือว่าใครมาทำบุญ100ก็จะเอาไปสักกี่องค์ก็ได้
ครับผมการสมัยนั้นคือก็คือเหรียญยังไม่มีค่านิยม
ครับสมัยนั้นเงินทองหายากครับยังไม่มีค่ามีค่านิยมแต่เรื่องเงินทองเนี่ยมันคล้ายๆว่ามันตอนนั้นมันยังไงล่ะมันแพงไง
ครับผม แต่ว่า ครับผม
เงิน อะไรต่ออะไรมันแพงหมด
ครับ ครับผม
แต่ทองยังบาทละ400เลยตอนนั้น
ครับ ครับผม
ครับ
ครับก็คือใครมาทำบุญแล้ว
กับวัตถุ ครับมาทำบุญ10 บาท 20บาท
หลวงปู่ท่านก็เมตตาหยิบกันไป
หลวงปู่เมตตาให้ไปหมด
ครับผม
คนละองค์สององค์ตอนนั้นก็เริ่มดังขึ้นมาเรื่อย
ครับ ครับผม
ตอน จังว่าเดี๋ยวผมจะเล่าตอนที่แก ปี2000อะไรนะ
2,000เท่าไหร่นะ
ที่แกจะเสียสองอะไรที่
2512ปีที่มรณภาพ
23
อ๋อ2,500เท่าไหร่นะ ท่านมรณภาพปี2520ถูกไหมฮะครับผมก่อนหน้านั้นกี่ปีที่คุณลุงจะเล่า
20 ไม่ละตอนนั้นเลยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
อ๋อช่วงนั้นเลยปี 2520เลยใช่ไหมฮะครับ
ตอนวันแกเสียเดี๋ยวผมจะเล่า
อ๋อคุณลุงอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ผมไม่ได้อยู่ในเครื่องก่อนคือว่าพ่อตาผมอะอยู่ที่นี่เขาจำหน่ายหลวงปู่ศรีอยู่
อ๋อ ครับผมก็คือดูแลทางวัดคือเหมือนกับเป็นรุ่นสู่รุ่นถูกไหมฮะ
แล้ว ดูแลทางวัดด้วย ครับ
ครับ
ผมก็มา
พอทราบข่าวจากที่วัด
บังเอิญ ครับแกก็หมดลมไปแล้ว
ครับผม
นะตอนที่ผมมาเห็นนะ
ครับท่านละสังขารไปแล้ว
ในสายตาผมขับละสังขารไปแล้ว ก็คือก็จะเอาหมอมาฉีดยา
ครับ
หมอชะลอที่เรียนจบมาใหม่ๆตอนนี้อยู่ที่ตะคี
ครับผม
แกก็ เตรียม ผสมยาอะไรล่ะเขาเรียกสารอะไรเพราะอันนั้นสารฟอร์มาลิน
ฟอร์มาลีนมาฟอร์มาลีน ที่จะไม่ให้
อาที่จะไม่ให้ร่างกายเน่า
ร่างกายเน่า อ่า ครับผม
แกมาถึงแกก็หมอสมัยใหม่อะเนาะ
ครับผม
แกมาถึงแกก็ใส่สลิงก็จะฉีดเลย
ครับผมอืม
ก็ฉีดไม่เข้า ผมบอก
แทะคือทิ่มไปแล้วเป็น
แทงไม่เข้า
คือเหนียวเนี่ยฮะ
เหนียว
ครับผมโอ้ย
อันนี้ยังไงผมก็ไม่รู้นะแต่ก็แทงไม่เข้า
ครับครับ
ตอนนี้มีลูกศิษย์หลวงปู่จันทร์นี่หลวงนรักนี่ก็บอกไม่ได้
ครับผม ครับ
ที่ผมเห็นเหตุการณ์นะเขาบอกไม่ได้
ครับ อ๋อคือตอนนั้นหลวงปู่จันทร์ก็อยู่ในเหตุการณ์ที่แทงเข็มด้วยครับผม
แล้วทำยังไง อยู่ครับอยู่ครับ
ครับครับ
นี่โอ้แทงไม่ได้แล้วเขาบอกทำไม่ได้อย่างไร
อ่าครับ
ตอนนี้หลวงนรักกับหลวงปู่จันทร์ก็บอกไม่ได้ต้องตั้งขันห้าขอเข้ามาท่านเสียก่อนแล้วถึงจะฉีดเข้า
อ๋อ คล้ายๆกับเหมือนขออนุญาต
ครับขออนุญาตท่านก่อน
อืม ครับผม
พอขออนุญาตเสร็จเราไปแทงเนี่ยแทงปุ๊บได้ปุ๊บนะ
ครับ ก็ทำอย่างที่หลวงปู่จันทร์ว่าก็แทงได้ปกติ
ครับ
เหมือนทั่วๆไปนะ
ครับ
ครับโอ้โห
คือว่าที่จะยังอยู่เนี่ยตอนมีชีวิตอยู่ก็มี หลวงปู่จันทร์นี่แต่หลวงนรักแกก็เสียไปแล้วคือว่าลูกศิษย์ก้นกติท่านนะ
ครับ อืม
เนี่ยหลวงพ่อมหาแกก็เป็นประธานเป็นเจ้าอาวาส
ครับ
คอยดูแลทุกอย่างให้ความสะดวกเนี่ย
ครับครับอืมนะแล้ว ขอย้อนไปนิดนึงคุณลุงพอก่อนที่ท่านจะมรณภาพเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ช่วงนั้นคือท่านเริ่มป่วยหรือว่าไงฮะหรือว่าท่านก็เป็นโรคชรา
ท่านก็เริ่ม นั่นแหละก็โรคชราก็ป่วย
โอ้ต้องก็อายุตั้งโอ้โห 120
120 กว่าปีแล้วอะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะ
ก็เราคิดดู
ครับขอถามนิดนึงฮะคุณลุงช่วงเวลาที่อายุท่านเลย110ปีคือท่านเป็นไงท่านได้ยังจำความจำได้ปกติไหม
ถ้า ถ้าเกิดได้ครับ คือว่าประสาทแกคงจะดีมาก
ครับโอ้โห ครับผม
ขอโทษนะครับตอนเวลาแกนั่งหัวเข่าจะท่วมหัวเลย
ครับ
ก็ผมก็ยังว่าไอ้คำ
หมายความว่าไงนั่งแล้วพวกเข่าตุ้มหัวหมายความว่าไงฮะ
คือว่า อายุแกหลายหลังแกก็ค่อมลงไปนะคือนั่งแล้วก็จะหัวเข่าท่วมหัว
อ๋อ ครับผมครับครับ อ๋อ คือมันคดงอ คือเยาะคุณผู้ชมผมพูดผมให้นึกภาพง่ายๆคล้ายๆคล้ายๆกับเด็กที่อยู่ในครรภ์ถูกไหมนะท่าเบสิกที่ก่อนที่เราจะเกิดขึ้นมา
บางที คดงอ อันนี้ ครับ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  ครับ ตอนที่แกมี
กลับไปสู่ท่านั้นอ๋อ
ภาพขำๆก็ทหารก็มีผมก็ยังมาอยู่เลยตอนกุดหน้า
ครับ ครับผม
ผมจะเล่าให้ฟังนะ
ฮะ
ตอนนี้ก็คนมาให้เป่าหัวแกก็เคี้ยวหมากแกก็เป่าให้เรื่อยบังเอิญแกก็อายุมากแล้วเนาะ
ครับ ครับ
แกก็เหนื่อย แต่นี้พวกทหารก็
ครับ
มาถึงก็มากราบสามเที่ยวบอก
อืม
แกพูดภาคอีสานใช่ไหม
ครับ
มึงมาเฮ็ดอย่าง
ฮะอ๋อมาทำไม
มาทำไมแหละภาษาเรามาทำ
ถูกไหม <laughs> ครับผม เออแล้วไงต่อฮะ
มึงมาเฮ็ดอย่าง
อืม
พวกทหารผมไม่หลวงปู่เป่าหัว
อ่าครับผมครับ
แกก็จะพูดตลกตลกนะ
ครับ
บอกหัวมึงเสียที่
ครับ
หลวงปู่ก็ว่าอย่างเงี้ยบอกได้แต่แกก็เป่าให้
ครับ อ๋อครับผมครับเมตตานะหลวงปู่เมตตา
ดูนี่ เมตตา
ครับผมแล้ว
ตอนนั้นแกเหนื่อยมากๆ
ครับ มีการถ่ายทอดวิชาอะไรกันไหมคุณลุงเคยเห็นบ้างไหมคุณลุงเคยเห็นบ้างไหม
เออตอน ข้างนอกผมไม่รู้ตอนเย็นๆหรือตอนกลางคืนอยู่ในกุฏแกก็เขาก็คงจะเรียนแหละครับ
อ่า อ๋อ ครับกันสององค์ก็คือเรียนกันนะคือคนนอกไม่ได้เข้าว่างั้นเถอะฮะ
ครับคงจะเรียน ไม่ได้เข้าหรอกตอนเวลายามพิการน่ะแกก็จะปฏิบัติอยู่กับหลวงปู่ก็คงจะให้คาถาอาคมบ้างอะไรอันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ทราบเท่าไหร่นะครับ
ครับ อื ม ครับผม วิชา ครับผม ครับครับ
ก็คงจะอย่างนั้นแหละ
ครับหลวงปู่ศรีท่าน
คือว่าต้องถ่ายทอด
ถ่ายทอดเลยฮะ
ครับคงจะถ่ายทอด เรื่องคาถาอาคมหรืออะไรให้กับหลวงปู่จันทร์เนี่ย
มา ครับผม
ครับ
ก็ต้องได้รับไปสายตรงแล้ว
ก็ต้องรับเป็นสายตรงแล้วเพราะแกก็ใกล้ชิดอยู่เขาอยู่ที่นี่กันหมด
ครับผม อืมอืมครับ
มีมันมีอีกองค์เป็นพระเจ๊กเขาก็ไม่ได้มาอีนางข้างครอบเลยหรอกก็มีหลวงนรักกับหลวงปู่จันทร์เนี่ยที่สนิทชิดครับ
ครับ อืม ครับที่ใกล้ชิด ครับผม
และ ส่วนใหญ่หลวงปู่จันทร์กับหลวงปู่ศรีเนี่ยจะอยู่จังหวัดเดียวกันครับอยู่จังหวัด
ครับ อืม บ้านเกิดอ๋อเป็นบ้านเกิดอ๋อคนสุรินทร์เหมือนกัน
สุรินทร์ ครับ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 
ครับผมคุณลุงนิดนึงแล้วเวลาที่คุณลุงดูแลหลวงปู่ศรีเนี่ยคือท่านชอบฉันอะไรฮะ
บ้านเกิดเดียวกัน คือว่าแกคุกแกพวก
สมัยท่านมีชีวิต
ฉันพวกน้ำพริกพวกมาม่าพวกอะไรพวกเนื้อพวกอะไรแกจะไม่ค่อยฉัน
อ่า ครับผม
เป็นพวกน้ำพริก
คือเหมือนจะเป็นมังสวิรัติเลยถูกไหมฮะ
นั่นแหละ
ครับ
ผ่านพวกน้ำพริกพวกอะไรพวกก๋วยเตี๋ยวพวกอะไรเงี้ยเอาแต่พวกเนื้อพวกอะไร
ครับครับ ครับ แต่ถ้าเป็นสมมติเป็นผัดไก่อะไรอะไร
ท่านไม่ชอบ แกไม่ค่อยชอบ
หมูเหมือท่านไม่เคยทานฉันครับผม
ครับ แกเป็นคนง่ายๆอ่ะหลวงปู่อ่ะ
ครับผม
คือว่าแก
หลวงปู่ท่านฉันที่แบบว่าลักษณะเหมือนจะเป็นมังสวิรัติเงี้ยมากี่ปีแล้ว
ก็
ก็
ตอนมาอยู่นี่แกก็ฉันเมื่อ
อ๋ออย่างนี้แล้ว
อาจจะครับที่อยู่ที่อื่นผมก็คงจะ
อ๋อ อ่าครับผมอันนั้นไม่ทราบอยู่แล้วฮะแต่ว่าท่านก็อยู่ที่นี่พอท่านมาจำวัดอยู่ที่เนี่ยท่านก็ฉันแบบผัก
ไม่ทราบ ครับ อ่าพวก
ซับเป็นส่วนใหญ่
นั่นแหละพวกนั้นก็นานๆครั้งแกจะชอบอย่างนั้นครับก๋วยเตี๋ยวพวกอะไรชอบ
ครับผม อืม ครับ ครับผมเอาละครับตอนนี้มาว่ากันถึงมณฑปหลังนี้นะฮะคือมณฑปหลังนี้สร้างมาเมื่อไหร่ยังไงฮะ
ครับ สร้างเมื่อพศ 2536
ครับผมก็คือหลังจากท่านมรณภาพไปแล้ว16ปีถูกไหมฮะ
คือ ครับตอนแรกก็อยู่โน่นอะตรงที่
ครับ ตอนแรกสรีระสังขารหลวงพ่ออยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่โน่นครับอยู่ข้างหลังนู่นครับ
ข้างตอนนั้นเป็นอะไรฮะข้างหลังที่ประดิษฐานอยู่เป็นอะไรเป็นกุฏิเก่าหรือเป็นอะไรหรือไงฮะ
เป็นนั่นแหละปกติที่เขาสร้างให้หลวงปู่บังเอิญแกเสียก่อนไง
อ๋อ ครับผมครับ
เลยก็บอกให้อยู่บนโน้น
อ๋อ
อยู่บนโน้นก่อนพอสร้าง
ก็ให้สรีระสังขารท่านไปอยู่บนนู้นก่อน
อยู่บนโน้นก่อน
ครับผม
สร้างมณฑปเสร็จเมื่อปี 2536 ก็ได้ย้ายหลวงปู่มานี่
อืม ครับ อัญเชิญมาประดิษฐานที่นี่แล้วมณฑปหลังนี้คือวัตถุประสงค์ในการสร้างคือสร้างเพื่อที่จะมาบรรจุสรีระสังขารของหลวงปู่เลยถูกต้องไหมฮะ
ครับ นี่ ครับ
ครับโดยตรงเลย
โดยตรงเลย
ครับผม
เพราะว่า สร้างไว้เพื่อให้คนมากราบไหว้
ครับผม
มันก็ไม่ได้ นั่นนะไง
ครับแล้วก็เป็นเกียรติให้กับหลวงปู่ด้วยนะฮะ
ครับให้เป็นเกียรติกับหลวงปู่
ครับผมแล้วตอนที่อัญเชิญสรีระของหลวงปู่มาเนี่ยคือมีการทำพิธีอะไรยังไงไหมฮะ
ไม่หรอกครับก็มีพอขึ้นมาอยู่นี่แล้วก็มาเปลี่ยน
ครับ ครับ อ่าเป็นไงฮะที่คือคุณลุงก็มีหน้าที่ในการเปลี่ยนจีวรด้วย
ที่ผมว่านะ ที่ ครับเปลี่ยนจีวรด้วยเปลี่ยน
ครับผม
แต่สรีระของแกก็จะร่วงมากตอนนั้นนะตอนที่ผมเปลี่ยนนะครับ
ครับผม ครั้งล่าสุดที่เปลี่ยนเมื่อไหร่ฮะ จำได้ไหมกี่ปีแล้ว
แต่ ครั้งล่าสุดที่ผมเปลี่ยนเลยนะตอนหลังนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนก็เลยเอาจีวรออกเฉยๆ
ครับ อ่า ครับผมกี่ปี
ตอนผมเปลี่ยนเนี่ยผมเปลี่ยนกับมือเลย
ครับกี่ปีแล้วตอนที่เปลี่ยน
ประมาณ
ประมาณ
ร่วม20 ปีแล้ว
โอ้โหที่เป็นการถือว่าเป็นการเปลี่ยนครั้งใหญ่เนี่ยนะฮะ
10 กว่าปี ครับที่ผมเปลี่ยนเลยนะ
ครับ แล้วคุณลุงทำไงบ้างอ่ะคือมีวิธีการมีขั้นตอนแล้วก่อนจะทำต้องมีการขออนุญาตหลวงปู่อะไรก่อนไหม
ผมก็ค่อยๆนะพระ ก็ต้องขออนุญาตขอขมาก่อนว่าจะเปลี่ยนผ้าให้ใหม่อะไรใหม่อย่างเงี้ยครับหลวงปู่อย่าหักอย่านั่นนะแต่ตอนนั้นก็แข็งนะ
อ่า ครับผม จะเปลี่ยนห้าหลวงปู่นะอะไรเงี้ยครับผม ครับผม ครับผม
ตอนที่ผมมาเปลี่ยน
ถามนิดนึงคุณลุงเวลาสัมผัสเป็นไงความรู้สึก
แข็งครับ
เหมือนหินหรือเป็น
แน่แข็งเลยก็เหมือนไม้นี่แหละ
ไม้ ครับผมและกลิ่นนะไม่มีกลิ่นหอม
เนี่ย ไม่มีครับไม่มี
คือ
เลยเรื่องกินรับรองได้เลย
ครับ คือหมายถึงว่าก็คือเป็นกลิ่นหอมปกติไม่มีกลิ่นอะไรเลยที่ไม่มีกลิ่นที่ไม่ดีว่างั้นนะฮะ
ครับปกติ ครับ ครับ
ครับแล้วไงต่อขั้นตอนการเปลี่ยนคุณลุงก็ค่อยๆเปลี่ยน
ค่อยๆเปลี่ยนเอาผ้าออกทีละอย่างละอย่างแล้วก็คือว่าห่มให้เสร็จ
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็ค่อยๆยกท่านลงไปนอนอย่างที่เดิม
เหมือนเดิม
แล้วก็เป็นอันว่าเสร็จแต่สรีระตอนนั้น เยอะ
ครับผมเยอะนี่หมายถึงว่าไงฮะ
แต่ผมก็
คือที่หลุดลุ่ยเป็น
ที่ลุยไงที่คือว่าพวกขนมั่งพวกผิวหนังมั่งพวก
อ๋ออาจจะเป็นหนังกำพร้าชั้นนอกที่แบบ
หนังกระพ้าข้างนอกเนี่ยจะเหลือแต่เรื่องตอนกระดูก
ก็หลุดออกมา ครับ นะครับนี่
ผม
นะก็20กว่าปีมาแล้ว
ครับ
คุณลุงครับปัจจุบันนี้ที่วัดมีงานประจำปีอะไรไหมที่เป็นงานเกี่ยวกับหลวงปู่เนี่ยฮะ
ก็มีนั่นแหละ
งานอะไรฮะ
ก็งาน วันมรณภาพของหลวงปู่ไง
อ๋อวันที่เท่าไหร่ฮะ
ที่ว่า วันที่ 23ครับ
23 เดือน
กุมภาครับ
อ๋อกุมภาของทุกปี
ครับทุกปีเลยครับต้องมีจะ
ครับมีงานมีอะไรบ้าง
ก็มีก็นี่เนี่ย อันที่หลักๆก็ต้องหมอลำหลวงปู่ชอบหมอลำ
อ๋อหลวงปู่ท่านชอบหมอลำ ครับผม
หมอลำก่อนนะ
ครับผม
หมอลำก่อนแล้วก็จะมีสลับก็ ปีนี้ มีหมอลำไอ้อะไรหมอลำซิ่ง
อ๋อครับผม
ปีหน้ามีลิเกจะสลับเปลี่ยนกันอยู่อย่างนี้ทุกปีไป
อ๋อ ครับแต่ว่าหมอลำเนี่ยต้องยืนพื้นต้องมี
ต้องหมอลำนี่ต้องยืนพื้นทุกปี
ครับผมอ๋อ นะฮะไม่มีไม่ได้
ไม่ได้
ครับผมแล้วงานมีกี่วันฮะวันเดียวหรือว่า 2วันอ๋อ
หมอลำนี่ต้องมี วันเดียวครับวันเดียวจบครับพอตอนกลางวันก็จัดพิธี
อืม
ทางศาสนาสวดให้หลวงปู่
ครับผม
แล้วก็พระทุกสารทุก
อืม
ตัวทุกสารทิศ
ครับ
จะมาเป็นร้อยๆองค์
ครับผมอ๋อ
มาที่วัดหลวงปู่มานมัสการหลวงปู่
ครับ อืมครับ
เมื่อปีกายหลวงปู่จันทร์ก็มา
ครับแล้วปกตินะฮะ
ครับ
มณฑปหลังเนี้ยใช้ทำอะไรบ้างไหมนอกเหนือจากการที่บรรจุสรีระประดิษฐานสรีระสังขารหลวงปู่แล้วเนี่ยฮะ
ไม่มีครับ
มีการทำอะไรในวันสำคัญทางศาสนาหรือวันอะไรไหมฮะมีไหม
ไม่มีครับถ้าทุก7 วันก็ต้อง จัดสวด
ครับ
อภิธรรมให้หลวงปู่
อ๋อทุกๆ7 วัน
ทุก7 วันครับทุกวันอาทิตย์
ครับก็ ครับ
ต้องสวดให้ทุกอาทิตย์เลยและปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่
อืม ก็ยังทำอยู่
ครับ
ครับผมปัจจุบันนี้ทางวัดมีการสร้างวัตถุมงคลอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็เนี่ย
ครับ
ก็ที่เขากำลังจะสร้างเนี่ยก็คือวัตถุมงคลเนี่ย
ครับ ครับอืม
มีรูปหล่อ3 นิ้ว 5 นิ้ว
ครับ ครับ
แล้วก็
รุ่นอรหันต์ 7แผ่นดินใช่ไหมฮะครับผม
สามเหลี่ยม ครับรูปหล่ออาหาร7แผ่นดินเนี่ย
อืมครับเดี๋ยวจะมีพิธีใหญ่ที่วัดเกิดขึ้นด้วย
กำลังจะเริ่ม ครับวันที่
ครับ
13
ครับ
พฤศจิกาครับ
ครับก็คือปลายปีนี้
ครับปลายปีนี้
ครับผมจะมีการพุทธาภิเษกครั้งใหญ่ที่นี่ใช่ไหมฮะ
ครับครั้งใหญ่ที่นี่ครับ
ครับจะมีพระผู้ใหญ่องค์ไหนมาบ้างครับมีมั้ง
เกจิอาจารย์มาหลายครับที่ดังๆอ่ะมาประมาณ10
ครับ อ่า
กว่าองค์ครับประมาณ 15-16 องค์
ครับผมรวมถึงลูกศิษย์สายตรงของหลวงปู่ศรีด้วยที่ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
นะฮะที่จะต้องมาก็คือหลวงปู่จันทร์แน่นอนต้องมาอยู่แล้ว
หลวงปู่จันทร์ กำ ลังจะเชิญไปนิมนต์ครับ
ครับผมครับแหมวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็ได้ความรู้จากคุณลุงไปมากมายเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดจากคุณลุงที่รับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่ศรีนะครับขอบคุณคุณลุงเป็นอย่างสูงครับที่มาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้คุณผู้ชมได้มีความรู้เพิ่มมากขึ้นขอบคุณครับ
ครับ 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 ครับ
คุณผู้ชมครับช่วงหน้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับชานหมากของหลวงปู่ศรีซึ่งมีลูกศิษย์นะครับที่ได้และนำไปใช้ครับจนเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวพักสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา